วันนี้แอดมินไนท์มา demo วิธีการ ต่อ น้ำนอก feed น้ำจากปั๊ม ในแท้งน้ำด้านล่างของตัว KOPi ห้า เอส นะครับเราต่อระบบไปเรียบร้อยแล้ว โดยใช้แท้งน้ำจาก น้ำเซเว่นนี้นะครับแล้วต่อระบบไว้เรียบร้อยด้วยปั๊มชุดนี้ เดี๋ยวเราจะเปิด feed น้ำเข้าไปที่เครื่อง ห้า เอส โดยการเปิดวาล์วด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับ โอเค เปิดชุด อะแดปเตอร์ ฟีดน้ำทำงานแบบนี้ครับน้ำกำลังขึ้น ขึ้นมาแล้ว โอเค